วันนี้เรามาขยับขึ้นไป ดูสวรรค์ชั้นที่สองนะครับ สวรรค์ชั้นที่สองนี้เรารู้จักกันดีในนามของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ หรือภาษา ทางศัพท์ศาสนาเขาจะบอกว่าตาวติงสภูมิ ตาวติงสภูมิหรือตาวติงสาภูมิ ซึ่งก็คือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะครับ หรือสวรรค์ชั้นนี้เราจะเรียกว่าไตรตริงหรือว่าดาวดึงส์ ซึ่งถือว่าเป็นเมืองใหญ่มากนะครับ เมืองนี้เนี่ยมีถึง 1,000 ประตู มีพระแก้ว จุฬามณีเจดีย์ มีไม้ทิพย์ชื่อว่าปริชาติกัลปพฤกษ์คือต้นไม้นะฮะ แล้วก็สมเด็จ พระอมรินทราธิราชหรือท้าวสกาเทวราชเนี่ย เป็นผู้ปกครองเป็นผู้ใหญ่สุดนะครับ ผู้ที่ ได้ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยจะมีอายุ 1,000 ปีทิพย์นะฮะ 1,000 ปีทิพย์เนี่ย ก็เท่ากับ 36 ล้านปีของมนุษย์นะฮะโอ้นานมากนะฮะเนี่ยพวกไปสวรรค์เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น สัสตมิถินะฮะหรือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิชนิดหนึ่งเนี่ยมากเลยเพราะว่าไปเสวยสุขนานมากจนกระทั่งชินกับความสุขนะครับ แค่ชั้นดาวดึงส์เนี่ยโอ้โหสุดยอดแล้วนะครับ นี่ก็ ห่างจากชั้นจาตุมซึ่งเป็นชั้นที่หนึ่งที่อยู่ใกล้มนุษย์เนี่ยไปก็นั่นแหละครับ 45,000 โยชน์นะฮะ 45,000 โยชน์นะ 42,000 นะ 42,000 โยชน์นะครับ อันนั้นก็ สวรรค์แต่ละชั้นเนี่ยก็จะห่างกันประมาณ 42,000 โยชน์นะครับ ทีนี้ถ้าจะไปเกิดในชั้นดาวดึงส์เนี่ยเราจะต้องทำกรรมอะไรนะครับ ในทาง คัมภีร์ท่านบอกเอาไว้ว่า ถ้าหากว่าเราเกิดมาแล้วมีจิตใจที่บริสุทธิ์ยินดีในการบริจาคทานในการให้ทานเป็นผู้ไม่มีความหวังในทาน เป็นผู้มีจิตไม่ผูกพันในผลแห่งทานที่ให้แล้วไม่มุ่งการสะสมทานไม่ได้ให้ทานด้วยความคิดที่ว่าตายแล้วจะได้ไปเสวยผลทานนี้แต่ให้ทานด้วยความคิดว่าการให้ทานเป็นการกระทำความดี งดงามด้วย ความพยายามรักษาศีลไม่ดูหมิ่นดูแคลนผู้หลักผู้ใหญ่ในตระกูลหรือแม้กระทั่งสมณะผู้ทรงศีล เรียกว่าการทำความดีทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ การทำความดีที่ไม่หวังผลแห่งการทำความดีนะครับ ท่านฟังให้ดีนะฮะ การทำความดีที่ไม่หวังผลแห่งการทำความดี ทำตาม สิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็นการสร้างบารมี ชนพวกนี้จะถูกส่งไปเกิดกุศลนี้จะส่งไปเกิดในชั้นดาวดึงส์เป็นเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าทำความดีเหมือนกันแหละแต่ทำด้วยความหวังอย่างนั้นอย่างนี้อะไรพวกนี้ ได้บุญกุศลก็จะเกิดอยู่ในชั้นจาตูมนะ อยู่ในพวกจาตูมก็คืออยู่ใกล้มนุษย์เนี่ยบางทีก็ เป็นมิติที่คาบเกี่ยวกับมนุษย์บางทีก็อยู่ในมนุษย์แหละแต่ว่าอาจจะเป็นพวก ชนชั้นสูงนะครับซึ่งเป็นพวกกามาพจรขนาดหนักอยู่นะครับ นะเพราะฉะนั้นชั้นที่2ก็คือดาวดึงส์นะมีประมาณนี้นะครับ ขึ้นไปดูอีกชั้นหนึ่งครับชั้นที่3ก็คือชั้นยามาภูมิ เป็นสวรรค์ชั้นที่3นะครับ ชั้นนี้เนี่ยเป็นที่อยู่ของเทวดาผู้ที่มีความสุขอันเป็นทิพย์นะฮะพวกนี้เสวยผลทานอันเป็นทิพย์แล้วนะครับ มีท้าวสยามเทวาธิราช เป็นผู้ปกครองนะฮะ ท้าวสยามเทวาธิราชเนี่ย ก็คือพระสยามเทวาธิราชที่เราว่าดูแลประเทศไทยอยู่เนี่ยแหละนะครับ นะแต่ว่าถ้าเป็นประเทศอื่นก็คงชื่ออื่นนะฮะเป็นตำแหน่งของเทวดาภูมิชั้นนี้ที่จะมาดูแล มนุษย์อยู่โลกท่ามกลางอยู่นะครับ นะก็คืออย่างเราเนี่ยก็คือพระสยามเทวาธิราชยกตัวอย่างให้เห็นนะครับ ซึ่งผู้ที่ไปเกิดในสวรรค์ชั้นยามาภูมิเนี่ยนะชั้นยามาเนี่ยนะครับ ก็จะมีอายุ 2,000 ปีทิพย์ครับ144 ล้านปีมนุษย์นะครับถ้าเราคำนวณแล้วนะฮะ ทำกรรมอะไรล่ะจึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนี้แบบนี้นะครับ บุพกรรมที่จะทำให้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นยามาเนี่ย ก็คือแน่นอนครับในเบื้องต้นเลยต้องมีจิตใจบริสุทธิ์แล้วก็พยายามสร้างเสบียงไม่หวั่นไหวในการบำเพ็ญบุญกุศล ในการให้ทานเป็นผู้มีความหวังในการให้ทานไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทาน ไม่ได้ให้ด้วยคิดว่าการให้เนี่ยเป็นการกระทำที่ดีนะฮะการให้คิดว่าเป็นการกระทำดีนะครับ แต่ให้ทานด้วยความคิดว่า มารดาบิดาปู่ย่าตายายเคยให้เคยทำมาเราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณีรักษาศีลด้วยจิตที่ขวนขวายในธรรม ทำความดีด้วยใจจริงนะครับ อันนี้ถือว่าจริงๆแล้วเป็นการกระทำบุญตามประเพณีก็ได้นะ การทำบุญตามประเพณีเนี่ย จริงๆแล้วถ้าจิตใจบริสุทธิ์พอเนี่ยส่งไปถึงสวรรค์ชั้นยามานะครับ นะสวรรค์ชั้นยามาก็คือสวรรค์ชั้นที่3นะครับ คราวนี้เราไปดูสวรรค์ชั้นที่4ครับ ชั้นดุสิตา ชั้นดุสิตนั่นเองนะครับ ซึ่งชั้นดุสิตเนี่ยก็เป็นที่อยู่ของเหล่าเทวดาผู้ที่มีความยินดี มีความ สุขมีความแช่มชื่นอยู่เป็นนิจนะครับ มีท้าวสันตุสิตเทวราชเนี่ยปกครอง มีอายุ 4,000 ปีทิพย์ครับก็คือ576 ล้านปีมนุษย์นะฮะโอ้โห เรียกว่าพอไปเกิดสวรรค์ชั้นนี้แล้วเนี่ย มันจำว่ามาเกิดเคยมาเกิดมนุษย์ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามันต้อง500 กว่าล้านปีนะครับ ทีนี้ทำอะไรจึงได้ไปเกิดในชั้นดุสิตเนี่ยสวรรค์ชั้นดุสิตนี่มีคนหลายคนหวังนะ ไม่ได้ไปยากนะฮะไม่ได้ไปยาก ตามคัมภีร์ท่านบอกว่า บุคคลที่ยินดีในการให้ทานนะครับ ให้ทานเป็นผู้ที่ไม่มีความหวังในทานหวังในผลของทานนะครับจิตก็ไม่ผูกพันกับทานที่ให้ไปแล้ว ให้ทานด้วยความคิดว่าบิดามารดาปู่ย่าตายายเคยทำมาเราก็ไม่ควรทำให้เสียประเพณี แค่ให้ทานด้วยความคิดที่ว่าเราหุงข้าวกินได้แต่สมณพราหมณ์ พระภิกษุสามเณรทั้งหลายเนี่ยท่านไม่ได้หุงข้าวกินจะหากินได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ความอุปถัมภ์ค้ำจุนท่าน เป็นการสืบต่อในบุคคลที่สร้างความดีเป็นการส่งเสริมบุคคลที่รักษาศีลทรงศีลทรงธรรม ชอบฟังธรรมเทศนาชอบฟังเทศเป็นนิจนะครับ หรือบำเพ็ญตนเป็นพระโพธิสัตว์ นี่แหละครับ คือคุณสมบัติของผู้ที่จะสอบผ่านขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ชั้นดุสิตนะครับชั้นที่4นะ ถัดจากชั้นดุสิตไปก็ไปถึงชั้นนิมมานรดี นะครับซึ่งเป็นสวรรค์ชั้นที่ 5 ในนิมมานรดีเนี่ยก็ยังเป็นกามาภพ กามาวจรอยู่นะครับ เป็นเทพเจ้าผู้ที่มีความยินดีในกาม นะ ซึ่งเนรมิตขึ้นได้ตามความพอใจ นะเรียกว่าอยากได้นางงามชั้นไหนอะไรยังไงเนี่ยก็เนรมิตขึ้นมาเองได้ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่านึกอะไรได้ไอ้นั้นเลยนะครับ นี่ก็คือนิมมานรดีนะครับ ซึ่งมีท้าวสุนิมมิตเทวราชเนี่ยปกครอง มีอายุ 8,000 ปีทิพย์ 8,000 ปีทิพย์ของสวรรค์นะครับ ถ้าเทียบกับมนุษย์ก็ 2,304 ล้านปีของมนุษย์นะครับ กรรมที่ทำให้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนี้เนี่ย ก็แน่นอนครับเริ่มต้นโดยการบริจาคทาน การให้ทานโดยไม่หวังผลไม่ยึดติด นะ แล้วก็ คิดว่า พระสงฆ์องค์เจ้าสมณะชีพราหมณ์เนี่ยเขาหุงหาอาหารทำกับข้าวกินเองไม่ได้เราต้องให้การสนับสนุนนะก็คือตักบาตรทุกวันนั่นเองนะครับ และก็ให้ทานด้วยความคิดว่าเราจำแนกแจกทานเช่นเดียวกับฤาษีทั้งหลายในกาลก่อน ประพฤติธรรมสม่ำเสมอ มีวิริยะอุตสาหะในการบริจาคทานเป็นอันมาก เพราะผลวิบากแห่งทานและศีลอันสูงนั้น จึงทำให้ อุบัติขึ้นในสวรรค์ชั้น นิมมานรดีนะครับ นี่ก็เป็นสวรรค์อีกชั้นหนึ่งชั้นที่5นะครับ ไปดูชั้นที่6ครับ นะชั้นที่6ก็คือปรนิมมิตวสวัสดี สวรรค์ชั้นที่6เนี่ยเป็นที่อยู่ของเทพเจ้าซึ่งเสวยกามคุณเป็นอารมณ์ แบ่งเป็นฝ่ายเทพธิดา มีท้าวปรนิมมิตเทวราชเนี่ยปกครองนะครับ ชื่อว่าท้าวปรนิมมิตเทวราช ส่วนฝ่ายมารเนี่ยตรงนี้ยังมีมารอยู่นะฮะฝ่ายมาร ก็มีท้าวปรนิมมิตวสวัสดี มาราธิราชเนี่ยเป็นผู้ปกครอง มีอายุ 16,000 ปีทิพย์นะครับ ก็เทียบกับปีของมนุษย์ก็ประมาณ 9,216 ล้านปีนะครับซึ่งแหมนานเอามากๆเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้มารก็อยู่นะฮะสวรรค์ชั้นนี้ปรินิมมิตวสวัสดีเนี่ยมีมารอยู่แล้วก็มารที่ประจนใหญ่ๆในพระพุทธศาสนาก็ส่วนใหญ่อยู่ในชั้นนี้นะครับ แล้วทำบุญอะไรจึงจะไปเกิดในชั้นนี้นะครับ ก็ผู้ที่จะไปเกิดในชั้นนี้เนี่ยในเบื้องต้นเลยนะครับคุณสมบัติแรกก็คือมีจิตใจบริสุทธิ์ครับ และก็อุตสาหะก่อสร้างกองบุญกองกุศลที่ยิ่งใหญ่เป็นอุกฤษนะครับอบรมจิตใจสูงส่งไปด้วยคุณธรรมเมื่อจะให้ทานรักษาศีลก็ต้องบำเพ็ญกันอย่างจริงๆจังๆมีศรัทธาประสาทะแบบยิ่งยวด ถูกต้องในการให้ทานเป็นผู้มีความ ให้ทาน ตามธรรมเนียมนะครับโดยคิดว่าเราก็จะเป็นผู้ให้ทานจำแนกทานทั้งหลาย ให้แก่ผู้ที่ทรงศีลรักษาศีลบำเพ็ญตนทั้งหลายเนี่ยนะครับ แล้วก็ให้ทานด้วยความคิดว่าเมื่อเราให้ทานอย่างนี้จิตของเราก็จะเลื่อมใสและก็เกิดความปลื้มปิติโสมนัสเพราะวิบากแห่งการให้ทานนั้นและศีลอันสูงสุดยิ่งนั้น จึงจะส่งผลไปให้เกิดในสวรรค์ชั้นปรินิมมิตวสวัสดีนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นสวรรค์6ชั้น ซึ่งอยู่เป็นชั้น ถัดจากมนุษย์ ไปนะครับ เพราะฉะนั้น สวรรค์ทั้ง6ชั้นเนี่ยจะมีบางชั้น ที่ทำให้เรา ทะลุมิติเข้าไปดูบ้างเข้าไปรู้บ้างเข้าไปเห็นบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ไกลนะครับมันก็ไม่ไกล นะเขาอยู่นานแต่ไม่ไกล เพราะฉะนั้นสวรรค์ทั้งหมดนี้ถ้าเราปฏิบัติธรรมทำสมาธิดีๆเราก็จะ รู้ได้เข้าใจได้แล้วก็จำแนกได้นะครับ เอาละครับทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องราวของมัชฌิมโลกนะ สวรรค์เนี่ย ยังไม่ถือว่า เป็นโลกที่สูงที่สุดแล้วนะครับ <coughs> สวรรค์6ชั้นเนี่ยยังถือว่าประกบอยู่กับ มนุษย์โลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นสวรรค์ชั้น ต้น ทีนี้พอหลุดจากชั้นนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็จะไปดูสวรรค์ ที่เรียกว่าเป็นโลกเบื้องสูงนะครับซึ่งถ้าคำนวณตามระยะทางที่ เราดูแล้วเนี่ยก็จะสูงมากครับ นะสูงจนเราเอื้อมไม่ถึงแหละเรียกว่านั่งจรวด ขึ้นไปดาวดวงจันทร์ไปดาวอังคารก็ไปไม่ถึงสวรรค์ชั้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องไปดูในอีกคลิปถัดไปครับเดี๋ยวจะยาวเกินไปนะฮะ เป็นสวรรค์ที่ ถึงชั้นพรหมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสวรรค์ชั้นพรหมเนี่ย เป็นอย่างไร มีความเป็นมาอย่างไรเป็นอยู่อย่างไรอยู่นานแค่ไหนทำอะไรเราไปดูกันในคลิปหน้าครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์แผ่บุญแผ่กุศลไปให้ทำเป็นทานถือว่าได้บุญได้กุศลมากอาจจะส่งผลไปถึงสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งที่กล่าวมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ส่งไปให้เพื่อนๆพี่ๆพ่อแม่ปู่ย่าตายายได้รับฟังเยอะๆนะครับเพราะว่านี่คือหนทางที่จะนำไปสู่สวรรค์อย่างแท้จริงครับขอให้ทุกท่านปิดประตูอบายและไปสวรรค์กันนะครับสวัสดีครับ